ครับตัวนี้ไอ้ ดี วี ดี ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยเอาแฟลชไดรฟ์มาบูตแทนนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าต้องกด เอฟ สอง หรือเปล่านะน่าจะใช่ครับ มาแล้วครับหน้าไบออส ก็เอาเมาส์ครับเลือกมา เลือกมาที่บูตครับ แล้วเลื่อนลงมาตัวนี้กด Enter ไปหนึ่งครั้ง นี่คือการเลือกบูตนะครับ แต่ตอนนี้ผมเลือกเอาไว้แล้วนะครับ ก็เลือกให้บูต ยู เอส บี ตรงนี้ครับ กด Enter ไปเลยหนึ่งครั้ง ตั้งลำดับการบูตก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ ไปเลยครับ ถือว่าเป็นการเซฟและออก กด เอฟ สิบ แล้วก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมาครับ กด Enter ไปหนึ่งครั้ง เครื่องจะรีบูตขึ้นมาครับ อันนี้ก็เป็นงานของเว็บ จี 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 ของเรานะครับ น่าจะใช่นะ ผมก็เลือก ลงข้อที่สามครับ Run Easy Boot กด Enter ไปหนึ่งครั้งครับ บังเอิญว่าตอนนี้ ในแฟลชไดรฟ์มี Mini พี อี ของ Windows เซเว่น อยู่ครับ ก็ปล่อยให้มันโหลดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะพักก่อนครับ ตอนนี้ Windows พี อี ก็โหลดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ต่อไปก็ผม ก็ format ทิ้งให้หมดไปเลยครับ กด format เพื่อความมั่นใจครับ เพราะลูกค้าแจ้งแล้วว่าไม่มีข้อมูลใดๆ อันนี้ถ่ายๆหยุดๆนะครับ ไม่ว่ากัน อันนี้ได้ตี ก็กด format ไปเลยครับ ง่ายๆ ครับผม ตอนนี้ก็ format เรียบร้อยแล้วนะครับ มาก็กดโอเคไป close ไปครับ อ่า ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ถือว่า ปิดไปเลยครับ ตอนนี้อ่าอุปกรณ์ในการโค้ดก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยนะครับ external hard disk ต่อสายเข้ามา เข้าด้านหลังของคอมเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อม สำหรับการปฏิบัติการโค้ดนะครับ จะเห็นว่ามีฮาร์ดดิสก์เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือสองไดรฟ์ ที่ใช้สำหรับโค้ดครับ จะใช้ตัวนี้ครับ อ่า ปิดไปก่อน โค้ดครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา มาแล้วครับ กดโอเค เลือกจาก Image นะครับ อันล่างสุดเอาละครับ ไปดูสิครับว่าเรามีอะไรอยู่บ้าง ผมลองเอาได้ที่ Windows ได้นี่เลย นี่นะครับ Evolution อ่า เจอไฟล์โค้ดแล้วครับ ก็อ่าแอนอ่า อยู่ตรงนี้ โอเคครับ มาถึงนี่แล้วนะครับ ก็กดโอเคไปเลยครับ นี่ครับ อ่า เราเลือกได้นี้ อ่า ก็ได้ C เสร็จโอเค กดเยสไปครับ อ่า ตอนนี้ ก็เริ่มโค้ดแล้วนะครับ สังเกตดูว่า external hard disk ของผมเนี่ยไฟเริ่มกระพริบแล้ว นั่นหมายความว่า เรารอให้แถบตรงนี้เลื่อนมาจนครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไป เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็รออีกนิดนึงครับ อ่า ตอนนี้ก็ครบ อ่า ใกล้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อ่า ตอนนี้ที่จริงเราก็ restart ได้เลยนะครับ แต่ในขณะที่ restart เราก็ควรจะปิด external hard disk ของเรากับ เอาแฟลชไดรฟ์ของเราออกด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งบูต หรือยังไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งบูตอันดับสองเป็นฮาร์ดดิสก์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะบูตที่ฮาร์ดดิสก์เองนะครับ ตอนนี้กด enter ไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาแล้วครับ อ่า Windows Ghost ที่เราลงไว้ ก็จะเริ่มทำกระบวนการต่อไปจนกระทั่งเสร็จสิ้น ที่จริงผมก็อยากจะทำให้สอนแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ภาพที่ดีกว่านี้ จริงก็เอาคร่าวๆกันก่อนนะครับ เพราะว่าบ้านช่องน้ำท่วมหมด ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ตอนนี้ก็มาอาศัยชาวบ้านเขาอยู่เดือนละเจ็ดแปดพัน เพราะว่าบ้านที่ท่วมนะน้ำมันท่วมไปทั้งหมด ห้องทำงานห้องสอน ทุกๆอย่างมันจมไปกับน้ำหมดครับ ตอนนี้ก็เลยไม่มีที่จะสอน ใครที่เคยมาเรียนกับผม ต้องบอกว่าตอนนี้ถึงสมัครเรียนมาก็คงไม่มีที่สอนท่านครับ บ้านน้ำท่วมไปหมด ก็ต้องรอกันหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องสร้างขึ้นมาใหม่เลย เสร็จแล้วผมก็จะเปิดสอนตามปกตินะครับ นั่นหมายความว่าความรู้ทั้งหมดก็จะถูกถ่ายทอด แล้วก็ทำเป็นสื่อการสอนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและได้มาตรฐานจริงๆ ตอนนี้ก็ยามว่างๆก็มานั่งสอนครับไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนครับ เอาโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ ถ่ายไปด้วยทำไปด้วย โม้ไปมั่ง <laughs> ตามอารมณ์ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ที่จริงถึงขั้นตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับฉะนั้นผมขอหยุดการสอนเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องวิดีโอการใช้โค้ดนั้นนะมันมีอยู่ในสื่อการสอนที่บล็อกรู้ทันคอมพิวเตอร์อยู่แล้วครับ วันนี้ผม jam aromdee สวัสดีครับ